สวัสดีครับแฟนคลับ FC ของวาชั่นชาแนลนะครับ วันนี้เราจะไปติดตามสูตรหวยโบราณของเซียนชินนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้เซียนชินก็เคยให้หวยในช่องของวาชั่นชาแนลนะครับ วันนี้เรามาติดตามเซียนชินอีกครับ นั่นคือสูตรหวยโบราณนะครับ ท่านมีวิธีในการคำนวณหวยมายาวนานนะครับเซียนชินนี่ท่านมีวิธีคำนวณหวยดังต่อไปนี้นะครับ ดูงวดต่อไปเนี่ยครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะครับ เซียนชินนะครับ ท่านจะมีวิธีให้หวยดังต่อไปนี้นะครับ เอาเลขวิ่งก่อนครับ วิ่งบนเซียนชินท่านให้ 8 กับ 9 นะครับ ฟันธงเม็ดเดียวนะครับ บนคือ 9 ครับ ล่างครับ 3 กับ 7 ฟันธงเม็ดเดียวก็คือเลข 3 นะครับ นี่คือเลขวิ่งบนล่างของเซียนชินนะครับ เมื่อประกบกันเข้านะครับ ท่านให้ดังต่อไปนี้ครับ บนล่างนะครับ 93 38 97 37 78 89 นะครับ ท่านบอกว่าตัวกลมๆ ดอกจันเป็นตัวหลักครับ ดูชัดๆเลยครับ นั่นก็คือ 93 97 37 นี่คือตัวเน้นของเซียนชินนะครับ สูตรปรมาจารย์ในการคำหวยนะครับคำนวณหวยนะครับ อย่าลืมเข้ามาและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับ สนับสนุนให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะครับ นี่คือสูตรหวยของเซียนชินนะครับ เจ้าตำรับปรมาจารย์ในการคำนวณหวยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ วันนี้ขอให้แฟนคลับ FC ของวาชั่นชาแนลนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีปังปังเมื่องวดที่ผ่านมา วันนี้หวัดดีครับ